สวัสดีค่ะ อุ๊ย เมื่อเลย สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับวี่แล้วนะคะใน B'fly lifestyle willvy ค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็มาพบกับช่วงใหม่ของช่องเรานะคะ willvyywhy นั่นเอง โดยที่วันนี้นะคะเราจะมา reaction กันกับซีรีส์แห่งปีที่เพื่อนสาวเราหวีดร้องหนักมากนะคะ ที่จะดูซีรีส์เรื่องนี้นะคะแนะนำนะคะ เพื่อนคนแรกที่หวีดร้องหนักมากที่จะดูซีรีส์นี้ค่ะ เพื่อนแพรค่ะ มาแล้วนะคะ เพื่อนคนนี้นะคะได้หวีดหนักมากกับซีรีส์เรื่องนี้นะคะ ยังไม่ได้พูดชื่อซีรีส์นะเดี๋ยวค่อยพูด อ่ะเพื่อนคนต่อไปค่ะเพื่อนหมวยนะคะ เราเปิดตัวไปแล้วนะคะกับ Walk Where Are You The Series เข้ามาได้เลยค่ะ เย้ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมานั่งดู reaction กันนะคะกับ EP แรกนะคะ วันนี้เราจะมาดูซีรีส์เรื่องอะไรคะหนึ่งสองสาม แปลรักด้วย เอาไปหนึ่งสองสามแปลรักฉัน
ด้วยใจเธอ
เอาไปสองสามแปลรักฉันด้วยใจเธอ เห็นไหมคะว่า เห็นไหมคะมันไม่เอาเรียวๆอย่างนี้แหละมาเริ่ม reaction กันแล้วนะคะ เราจะทำการ reaction ในส่วนของ trailer ก่อนเนาะก็คือ เขาเรียกว่าอะไรนะ
teaser
teaser trailer นะคะของแปลรักฉันด้วยใจเธอใช่ไหมฉันพูดชื่อถูกปะ
ใช่
แปลรักฉันด้วยใจเธอชื่อภาษาอังกฤษเลยนะคะ
Itoldsunsetaboutyou
คอร์สนี้ เพื่อการเตรียมสอบมหาวิทยาลัยรอบแอดมิชชั่น เห็นว่ามีหลายคนอยากเป็นนักแสดง มีไหม
ได้ยินไหม
ใครอยากจะเรียนนิเทศศาสตร์
แอบเรียน
เรียนเพิ่งจบนิเทศศาสตร์เหมือนกันค่ะ
เรื่องแม่งก็ตั้งนานแล้ววะ ยังไม่เสือกจบกันไปอีกเหรอ จะเข้ามหาลัยอยู่แล้วด้วย
มีปัญหาอะไรกูมากปะ
ก็ที่กูเชียร์มึงอะเพราะมึงเพื่อนกู กูไม่นึกว่ามึงจะเป็นคู่แข่งกูไง
มึงแม่งฝังใจจังวะ
กูอยากชนะมันอะ
มึงมองกูทำเหี้ยอะไรแล้วมึงมองกูทำไมอะมองกูทั้งวันเลยสัตว์
แล้วมึงจะทำไมอะมึงตั้งใจเรียนดีกว่าไหม คะแนนมึงแค่นี้อะมึงสอบไม่ติดหรอก
มึงจะอะไรกับกูอีก ใส่ใจมึงแล้วใช่ไหม
คือกูก็ อยากขอโทษ
คือถ้ากูไม่ทักมึงก่อน มึงก็ไม่คิดจะทักกูเลยใช่ปะ
ให้กูติวจีนให้ไหม
อะไรคะเกิดอะไรขึ้น
จำบทได้ค่ะจำบทได้ดูไหม 20 รอบ
ไม่ ไม่ฉันสงสัยนิดนึงก็คือทำไมกางเกงนักเรียนไม่เหมือนกันอะ
อยู่คนละโรงเรียน
อ๋ออยู่คนละโรงเรียนกันเหรอ
มาเจอกันที่เรียนพิเศษ
อ๋อ
ซึ่งมี story จากไหนคะ
ก็ไม่อยากพูดให้เขาก็แบบ เรื่องจริง
Based on true story นะคะ
ก็คืออีกคนนึงเรียนโรงเรียนมันมีกางเกงน้ำตาลกับกางเกงเมื่อกี้สีอะไรสีดำหรือสีน้ำเงินนะฉันดูไม่ถนัด
สีแดงวะสีน้ำเงิน
ไม่สีน้ำเงินมันก็ดำนะ
เมื่อกี้ฉันเห็นสีน้ำตาลตัวหนึ่งอ่ะเหมือนสีกากี
เข้มเข้ม
บิวกิน
อ่ะ
เดี๋ยวเหมือนย้ายโรงเรียน
อ๋อ
เดี๋ยวติวไปแล้วก็กลับมาสี่กันเองอ่ะ
มีภาษาจีนด้วยอ่านไม่ออก
นี่นี่คนนี้
เดี๋ยวเราสอบด้วย
โย่เย่
อ่านออก
เหิงโย่แปลว่าเพื่อนเหรอคะ
ติวไม่ใช่เว้ย แต่กูจะช่วยมึงเอง ภาษาจีนมันต้องจำเป็นภาพหนึ่งคำก็คือหนึ่งตัวก็คือหนึ่งความหมายอ่ะ
หนีเสี่ยงอุดมคติ
จ้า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  ชื่อเรื่องสอบติวด้วยนะชื่อเรื่องสอบติวด้วยนะชื่อเรื่องสอบติวด้วยนะ บ่อยเกิน
อืม
กูชอบไอ้บาสอะ เชี่ย
งั้นวันอาทิตย์เนี้ย ให้มันมาติวกับพวกเราได้ปะ
นะ อืม คือกูไม่ชอบอะคิดว่าเรา กลับมาสนิทกันแล้วอะ
มึงจะคิดมากทำไม กูก็สนิทกับมึงที่สุดอยู่แล้วไง
ยามที่เราทั้งสองได้ผ่านพบ
นี่ไง
อย่าเอาเวลาของกู
ฉันต้องชบา
ไปให้คนอื่น
มึงก็เหมือนกัน อย่าเอาเวลาของกูอะ ไปให้คนอื่น
ใครอ่ะอีนี่คือใคร
เพื่อนเพื่อน
อันนี้เพื่อนสนิทคืออะไรคะ
ไม่อยู่ปะ
นี่ best friend เนาะ
กันด้วยแผ่นฟ้า
ไม่ได้
ฉันยินดีจะฝ่าไป
ความหมายถึง
เอาไงต่อดีอะ
เรื่องอะไร
ก็เรื่องของเราไง
มึงบอกรักกูหน่อยดิ
กูรักมึง
มือไวเหมือนกันเนี่ยลูกสาวใครเนี่ย ไม่ไหวเลย
คนอื่นเขารู้
จากทีมงานรักเชื่อใจนายฉุกเฉิน
พูดเหี้ยอะไรของมึงวะ เป็นอะไรคุยกูได้
เนี่ยฉากมัน
ฉากเมื่อกี้คือทำไมเสื้อขาด
ไม่แบบแฟชั่น
อ๋อแฟชั่นยุคนั้น
อ๋อ อ๋ออ๋อพี่ไปไหนอะ
เออทำไมเสื้อแบบขาดเป็นรูเลยขนาดนั้น จบแล้วใช่ไหม
ยัง
万里观音莫负心事间，万里星河命运无我不认输该如何？
อ๋อ แต่ประเด็นคือรีโมทอยู่ที่ฉันนะฉันกดได้คนเดียวล่ะใครอยากหยุดหยุดได้นะคะ
แบบพักหายใจ
ต่อให้มีเวลามากีดกั้น
เออใครอยากหยุดพักใจบอกฉันได้นะฉันจะได้กด
หายใจหายใจ
ต้องแพ้แล้วแหละ
ใจฉันก็พุ่งไปหาเธอ
หรือเธอจะถือ
แพ้ถือยาดมก็พอ
เพราะว่าเพื่อนฉันหวีดสุด
แต่ถ้ากีดกั้นด้วยโชคชะตา
ล้ม พัง
ถ้าฉันไม่ยอมแพ้
แต่รักฉันไม่ใช่เธอ ฉันรู้สึกว่าเพลงเพราะมากเลยเนาะ
ฉันต้องทำยังไง
ใครร้องคะใครร้อง
บิวกิ้นพุทธิพงศ์ค่ะอัศรัตน์ น่ารัก
พฤหัสที่22 ตุลานะคะคือเมื่อวานตอน2 ทุ่ม
ใช่ ใช่อดใจไม่ได้ดู
อดใจไม่ได้นะคะเราจะมาดูกันวันนี้เดี๋ยวเราดูภาคต่อไม่ได้ภาคต่อสิเราเริ่มดู EP 1กันเลยนะ โอเค
ใจเย็นนะคะ